ครับผมมาพบกับคอนเทนต์เพื่อนปุ้ยเพื่อนเทรด EP ที่ 77 นะครับผม ตัวนี้เป็นค่าเงิน โทษนะครับ เป็นค่าเงิน EU นะครับ กราฟเรียลไทม์ณวันที่ 12 มิถุนา 2563 เวลา 8.45 นาฬิกานะครับ Time Frame H4 นะครับ คือ 4 ชั่วโมงนะครับ ราคาหลังจากราคามีการวิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ทำ sideway บริเวณนี้ใน Time Frame H4 นะครับ เลยเข้า buy ในตำแหน่งนี้นะครับ คาดว่า TP จะอยู่นี่ Stop Loss อยู่นี่ ถ้าคลี่ Time Frame H1 ออกก็จะเห็นว่าราคาน่าจะขึ้นมาต่อนะครับ แต่กราฟเลือกที่จะเบรกลงมาด้านล่างนะครับ ก็เป็นออเดอร์ที่ stop loss อีก1ออเดอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ ถนัด stop loss ครับผม ก็ถ้ากลับทางกันขึ้นมานะครับ ราคาก็จะไปถึงพอดีนะครับ แต่ว่าช่วงนี้น่าจะเป็นการ sideway แล้วก็ย่อตัวลงมา หรืออาจจะกลับเทรนก็เป็นไปได้นะครับ เราก็ค่อยติดตามดูสถานการณ์ แล้วก็เข้าในจังหวะที่เหมาะสมกว่านี้นะครับ ก็คงจะจบ คอนเทนต์เพื่อนปุ้ยเพื่อนเทรด EP ที่ 77 ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ แล้วก็ ขอให้เพื่อนๆร่ำรวยความสุขครับผม สวัสดีครับ